บรรดาคู่สมรสเพศหลากหลายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมายังสำนักงานเขตบางรัก เพื่อจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม รวมถึงนักการเมืองและผู้บริหารจากหลายภาคส่วนร่วมมาเป็นสักขีพยานในวันสำคัญครั้งนี้
We felt very free when we come to Thailand as a gay couple. I think that was the reason why Thailand can do that. And when we come here, we can feel the vibes of freedom and love in all the areas. So yes, I think I feel free to be loved, to love.
และการที่ไทยประเทศไทยผ่านสมรสเท่าเทียมตอนนี้นะคะ เชื่อว่าเป็น เหมือนเรากำลังจุดพลุให้ชาวโลกเห็นว่า เราเท่ากันค่ะ
I think love is borderless. So in some countries, there still be illegal. But I think in Thailand now it's the first day that it's legalized. So I think we're welcome to any nations to come and register equal marriage in Thailand.
ประเทศไทยขึ้นแท่นประเทศแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศที่ 3 ของเอเชีย และประเทศที่ 37 ของโลก ที่เปิดทางให้คู่รักเพศหลากหลาย สามารถสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ประเทศแรกที่สร้างประวัติศาสตร์รับรองการแต่งงานเพศเดียวกันก็คือเนเธอร์แลนด์เมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 2001 การสำรวจทัศนคติต่อการสมรสของคู่รักเพศเดียวกันของ Pew Research Center ใน 32 ประเทศและดินแดนทั่วโลก เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ถึงวันที่ 17 กันยายน ปี 2023 พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามชาวสวีเดนสนับสนุนมากที่สุดถึง92% รองลงมาก็คือเนเธอร์แลนด์และสเปน ขณะที่การสำรวจเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 6 ประเทศ พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามชาวเวียดนามสนับสนุนมากที่สุด65%รองลงมาก็คือไทยและกัมพูชา ขณะที่ผู้ตอบแบบสอบถามชาวอินโดนีเซียสนับสนุนเพียง5% และคัดค้านมากถึง92%สุพิศราพงษ์พ้นภัย ไทย PBS รายงาน